วันเกิดอายุครบ 16 ปีเป็น ของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆ ด้วยความที่หนูเป็นเด็กกิจกรรมมันก็ยุ่งมากๆสำหรับหนูวันเกิดหนูก็บอกแม่ตลอดว่าหนูไม่เอาเค้กหนูรู้สึกว่ามันเปลืองพอมาถึงแม่ก็มีเค้กก็เล็กๆมา happy birthday แล้วก็แปลกใจแล้วเพราะปกติมันไม่มีเค้กแล้วคุณแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีอะไรจะให้แต่ว่าแม่ก็มีข่าวมาบอกว่าเออเนี่ยได้รับทุนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจแล้วก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบ เราทำได้เพราะว่าแบบหลายคนที่ส่งไปเขาก็คือการแข่งขันมันสูงมากกว่าแบบเราจะมาได้เราก็ภาคภูมิใจมากเพราะว่ากว่าเราจะแบบทำ port เสร็จแต่ละเล่มกว่าเราจะเดินเรื่องประสานครูมันเหนื่อยมากๆมันก็คุ้มค่าที่ว่าได้มา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Will I Am รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาจากทุนการศึกษาพระราชทานมทศค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดลำปาง และกำลังจะพาไปรู้จักกับน้องนักเรียนท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความสามารถและก็ความเก่งรอบด้านกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องเขากันเลยดีกว่าค่ะ
นางสาวปานทิพย์ ทินกร ณ อยุธยา หรือน้องอายจัง นักเรียนทุนพระราชทาน มทศ รุ่นที่ 14 จังหวัดลำปาง สาวน้อยผู้มากความสามารถทั้งด้านกิจกรรมและดนตรี ซึ่งการันตีด้วยรางวัลมากมาย และยังเคยผ่านการประกวด The Voice Kids Thailand มาแล้วอีกด้วยครับ ไม่เพียงแค่กิจกรรมที่โดดเด่นเท่านั้น เรื่องของผลการเรียนน้องอายจังก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับ ปัจจุบันอายจังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนลำปางกัลยาณี จังหวัดลำปาง แผนการเรียนภาษาอังกฤษ จีน และมีความฝันที่จะเรียนต่อถึงระดับปริญญาเอก และประกอบอาชีพทางด้านดนตรีที่ตนเองรักนั่นเองครับ
ตอนได้ยินชื่อทุนครั้งแรกหนูก็ต้องไป search Google ก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ดูคุณสมบัติหนูก็แอบหวั่นๆเกรงๆอยู่เพราะว่าเราไม่ใช่สายวิทย์คณิตหรือว่าวิชาการขนาดนั้นเพราะเราเป็นสายศิลป์ก็ตอนที่ส่งไปก็จะเป็น portfolio ค่ะแล้วก็ไป present ตัวเองต่อหน้าคณะกรรมการค่ะเรื่องกิจกรรมจิตอาสาของเราแล้วก็เราผ่านอะไรมาบ้างในช่วงชั้นของมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะคุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ทางศึกษาโทรมาบอกคุณแม่ว่าได้รับทุนคุณแม่ก็ร้องไห้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ดีใจมากๆเลยค่ะแต่ว่าก็เก็บไว้บอกหนูในวันเกิดค่ะ สิ่งที่เลือกก็คือแผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนจริงๆตอนที่สอบเข้าคะแนนหนูอยู่200อันดับแรกซึ่งมันได้สายวิทย์คณิตใช่ไหมคะมันเครียดมากระหว่างการเลือกวิทย์คณิตและศิลป์ภาษาแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กกิจกรรมหนึ่งหนูไม่อยากเครียดมากเท่าไหร่หนูก็เลยเลือกสายศิลป์ค่ะทำไมถึงเลือกศิลป์อังกฤษจีนใช่ไหมคะทั้งที่มีอีกหลายศิลป์ในความคิดหนูเชื่อว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญค่ะแล้วก็หนูอยากเรียนภาษาจีนควบคู่ด้วยเพราะว่าอยากจะไปนำวัฒนธรรมไทยไปเปิดโลกที่ประเทศจีนบ้างค่ะ แล้วเธอก็จากไปโดยไม่มีการร่ำลาจากไปเร็วเกินไป
ไม่มีวันหวนคืนมา
สำหรับหนูแล้วดนตรีมันคือสิ่งวิเศษอย่างหนึ่งที่ทำให้คนยิ้มได้
โชคชะตามาเล่น
เพราะว่าเวลาเราเครียดหรือว่าเราเศร้าส่วนใหญ่เราก็จะฟังเพลง คือดนตรีจะอยู่ในทุกอารมณ์ของเราค่ะ มันเป็นสะพานที่ทำให้หนูได้เข้าถึงความรู้สึกของผู้คนเวลาฟังเพลงได้ หนูก็มีความสุขนะคะ เวลาที่หนูร้องเพลงแล้วก็มีคนยิ้มตามโบกมือตามหนูค่ะ
ความทรงจำที่งดงาม คิดถึงช่วงเวลาที่เรานั้นมีให้กันต่อไปฉันคงได้แค่ฝัน เพราะไม่มีเธออยู่ข้างกายวันนี้เธอจากฉัน
จุดเริ่มต้นของหนูมาจากการร้องเพลงแล้วพอเรา เริ่มร้องเพลงมาสักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกอยากมีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ฟังมาเรื่อยๆเราก็เริ่มจับจุดได้ว่าการแต่งเพลงมันเริ่มมาจากยังไงก่อน เราก็เลยแต่งเพลงไว้เป็นคลังเลยค่ะ แต่ตอนนี้ที่ต้องศึกษาเพิ่มก็คือการทำดนตรี เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่คล่องเรื่องการทำดนตรีเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องแบบ everything ในชีวิตที่เราเอามาแต่งค่ะ เป้าหมายในอนาคตของหนูก็คือการได้รับราชการ แต่ว่ายังอยู่ในสายงานที่หนูชอบก็คือดนตรีค่ะ สิ่งที่หนูใฝ่ฝันก็คือดุริยางค์ทหารบกค่ะ เป็นความฝันอันสูงสุดของชีวิตหนูที่จะได้รับราชการด้วยค่ะสำหรับทุนการศึกษาพระราชทานมทศที่หนูได้รับนะคะ หนูก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ทั้งหมด 154 คนที่เข้ามาในรุ่นนี้ ก็อยากจะเป็นตัวแทนรุ่น แล้วก็บอกความรู้สึกของหนูเองว่าพวกเราจะ ทำหน้าที่ของนักเรียนทุนการศึกษา แล้วก็นำความรู้จากทุนที่พระองค์ได้มอบให้มาพัฒนาประเทศค่ะ
เด็กเก่งไม่ได้หมายความถึงแค่เด็กที่เรียนดีเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงเด็กที่คิดดี มีความประพฤติดี แล้วก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆด้วยค่ะ เช่นเดียวกับน้องไอจังนะคะ ที่เราได้ทำความรู้จักไป และน้องก็ได้รับโอกาสดีๆ จากการได้รับทุนการศึกษาพระราชทานมทศค่ะ ซึ่งทุนการศึกษานี้นั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินบริจาค โดยเสด็จพระราชกุศลให้กับนักเรียน เพื่อช่วยสานฝันและเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดี มีความตั้งใจและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ หมดเวลาของรายการ Will I Am แล้วนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ